กรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมกับทางสวทชนะครับตรวจสอบโรงงานทั่วประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาในแต่ละแห่งครับ นายพสุโลหันชุนอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกล่าวว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมกับทางสวทชครับลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันเรื่องก้าวกระโดดประเทศไทยยกระดับเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยลดการใช้พลังงานและเพิ่มมูลค่าของกากอุตสาหกรรมให้แก่โรงงานอุตสาหกรรมเพื่อยกระดับการตรวจโรงงานครับเมื่อพบปัญหาในการประกอบกิจการแต่ละรายก็จะนำปัญหามาวิจัยและพัฒนาต่อยอดให้ทางโรงงานและให้ความรู้แก่อุตสาหกรรมรายอื่นๆต่อไปโดยโรงงานขนาดกลางและขนาดเล็กที่ต้องการให้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาช่วยแก้ไขปัญหาจะได้รับสนับสนุนปรับปรุงประสิทธิภาพโรงงานรายละไม่เกิน สี่แสน บาทตั้งเป้า สอง ปีแรกก็จะส่งเสริมผู้ประกอบการโรงงานอย่างน้อย หนึ่งร้อย รายครับ